คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับราชวงศ์โอเปร่าอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ ไหลปะ ก็อยู่กับ นาคายเกตเบ็ดหกแปดนะครับ ลุยไปเลย นี่ไง หนึ่งเปิดไปครับ สองเปิดไป หกเปิดครับ อย่าเพิ่งเงียบดิ โอ้โห สามเปิด ไม่มีธงลงเลยเหรอเนี่ย อ่ะ สองธงฟ้าครับท่านผู้ชม อย่าให้เสีย จัดไปสามธงเลย จัดไปสามธงนะ ติดติดกันแบบนี้แหละ คอมโบไปเลยท่านผู้ชม โบกไปอีก อ่ะ ติดติดกันอีกแล้วท่านผู้ชม สวยงาม สวย แล้วก็คิวแถวหนึ่งตัวเดียวแค่นั้นแหละ ขอเหอะ เต็มจอแน่ ไม่ได้นะคิวหนึ่ง โบกปะ สวยครับ ต่อไหม แล้วก็ได้คิวนะครับ เค แถวสอง เค เป็นลงหนึ่งเฉยเลยว่ะ เออ ท้ายที่สุด ก็แยกย้ายแหละท่านผู้ชมม้วนเดียวเนี่ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ